สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้อยๆ Chosen Brand นะคะ ช่องของเราก็จะพูดถึงเกี่ยวกับกระเป๋า Chanel เอาใบที่น่ารักคุ้มค่าน่าตามมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ เอามาทำให้ดูว่าใส่อะไรได้บ้างสะพายแล้วเป็นยังไงนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับเพื่อนๆที่ชอบในกระเป๋า Chanel แล้วก็กำลังจะตัดสินใจซื้อสักใบหนึ่งอยู่นะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยก้อยก็มาด้วยน้อง rare item ที่คิดว่าไม่น่าจะ เห็นในตลาดกันมาก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือใบนี้ นั่นเอง ก็เป็นน้อง small flap bag นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่แบบมีสายโซ่พิเศษนะ อันเนี้ยก็จะอยู่ในคอลเลกชัน 21p นะคะ ก็คือ 2021 Pre Spring Summer น้องเขาจะมีความเป็นสีเขียวสดใสนะคะ เป็นเขียวโทนเข้มที่สดใส แล้วก็ CC โลโก้เนี่ยจะแบบเป็น enamel คือมีความพ่นสีเขียวลงไปนะคะ ทำให้CC โลโก้แบบนี้จะมีราคาแพงเป็นพิเศษนะ แล้วก็โซ่ของเขาเนี่ยจะเป็นโซ่ที่ใหญ่นะคะ แล้วก็ จะเป็นเหมือนเชือกเป็นแบบผ้าหลายๆสีนะคะทำให้เวลาสะพายออกมาแล้วดูเก๋มากนะ ก็จะมีความเป็นแบบ limited edition นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบเหมือน Classic ปกติเลย ก็คือมี smile pocket นะคะ ไซส์อันนี้จะอยู่ที่หน้ากว้าง 6 นิ้วนะคะ แล้วก็สูงอยู่ประมาณ 3 นิ้วครึ่ง แล้วก็ด้านข้างจะอยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วนะคะทำให้เขาเนี่ยเป็นไซส์ที่ใช้งานได้จริงนะ คือ จุของเนี่ยเทียบเท่ากับมินิ8เลยแหละ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดด้านในให้เพื่อนๆดูนะคะ ด้านในจะบุด้วยหนังสีน้ำตาลเก๋มากนะคะ แล้วก็ช่องที่ใส่ของเนี่ยก็จะเป็นผ้าสีน้ำตาล ด้านในจะค่อนข้างคล้ายกับพวกมินิ7มินิ8นะคะ คือเป็นช่องโล่งๆ แล้วก็มีช่องใส่ตรงนี้เอาไว้ใส่บัตรใส่เงินก็ได้นะคะ แล้วก็ ตรงป้ายเนี่ย จะเห็นป้ายแผ่นสีเขียวเนี่ยก็แบบทำมาน่ารักมากนะคะ ก็เขียนคำว่า Chanel Made in Italy แล้วก็ตรงมุมตรงนิ้วชี้ก้อยก็จะเป็นลิ้นหนังสีเขียวนะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์ holo เดี๋ยวใส่ให้ดูว่าใส่อะไรได้บ้างนะคะ ของก้อยเนี่ยจะเป็น iPhone 11 นะคะ ความยาวเกือบๆ6 นิ้วเนี่ยก็คือใส่ได้เลยนะคะ สบายมาก คือจุได้ดี แล้วก็ถ้ามี card holder นะคะ ก็ใส่ลงไปได้ นี่ card holder ใส่กุญแจรถได้นะคะ แล้วก็ลิปสติกใส่ลงไปได้ แล้วก็ถ้ามี AirPods ก็ใส่ได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึง แต่อาจจะต้องแบบจัดระเบียบนิดหน่อยนะคะ นี่ ใส่ลงไปแล้ว AirPods ก็คือในนี้มี item ที่จำเป็นนะคะ มีกระเป๋าสตางค์ card holder โทรศัพท์ AirPods ลิปสติก แล้วก็กุญแจรถ ซึ่งเป็น item ที่ก้อยก็เวลาใส่มินิ8ก็ใส่เท่านี้เลยนะคะ ก็ไซส์เขาก็ยังจะดูเหมือนเดิมนะ ไม่ได้บวมแต่อย่างใด ก็คือเป็น item ที่แบบเล็กๆแต่จุได้เยอะนะคะ แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แรงนะ คือประหยัดกว่ามินิ8นะคะ แต่ว่าจะต้องเป็นคนที่ชอบในสีสันนิดนึง เพราะว่าเขามาในช่วงของSpring summer ก็จะเป็นความสดใสนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะสะพายให้เพื่อนๆดูว่าแบบสะพายออกมาแล้วเท่เก๋แค่ไหน คือสายเขาจะไม่ได้ยาวมากนะคะสะพายออกมา ก็จะแบบคิ้วๆอ่ะ คือไซส์มันกำลังดีเลยนะคะ อย่างบางทีถ้ามินิ8เนี่ยมันก็จะใหญ่กว่านี้อีกสักประมาณ2นิ้ว มันก็จะมีความตุงๆตรงนี้นิดหน่อย แต่อันนี้มันอยู่ที่6นิ้วมันก็จะพอดีมากๆเลย หรือว่าถ้าจะสะพายข้างนะคะ ก็แบบเอาไว้ออกงาน หรือว่าไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้สวยๆนะคะ ก็ไม่ได้รู้สึกว่ายาวจนเกินไปขนาดกำลังดี แล้วก็ด้วยความที่เขามีความเป็นแบบ Classic เนี่ยทำให้เขาเก็บสายได้เหมือนพวกมินิ7มินิ8เลยนะ คือเราก็เก็บสายด้านใน แล้วเราทำสายให้สั้นนะคะเนี่ยทำแบบเนี้ยเอาสายมาตกแต่งด้านบน แล้วก็สายมันจะสั้นลงนะคะ ก็ทำเป็น shoulder bag ได้ ก็สวยๆ ไปอีก หรือว่าจะทำเป็นสะพายข้าง มันก็จะเต๋อขึ้นนะคะ เพราะสายเราสั้นลง ก็มีความแบบ คิ้วๆ ก็ว่าสีเนี้ยมันค่อนข้างจะยูนิเซ็กนะ คุณผู้ชายก็ใช้ได้แบบคุณผู้ชายที่แบบแฟชั่นหน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าแบบเอาขึ้นมานิดนึงก็จะมีความเป็นแบบ belt bag เท่ๆก็ได้เหมือนกัน นอกจากนั้นแล้วเนี่ย เราจะเก็บสายเป็นแบบ กระเป๋าหูสั้นก็ได้นะคะ ก็ เราก็เก็บมันทั้งหมดลงไปเลยก็ได้อะเอาอันนี้ก่อนง่ายกว่า นี่ เก็บลงไปทั้งหมด เนี่ย มันก็จะเป็นคลัชนะคะ ไว้ออกงานก็ได้ ไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็ได้ คือเป็นกระเป๋าที่ทำได้หลายทรงมากนะคะ ถือแบบนี้มันก็ไม่ดูใหญ่จนเกินไปนะคะ เพราะว่าหน้ากว้างมัน 6 นิ้วมันก็เท่ากับกระเป๋าสตางค์ที่แบบเป็นไซส์ของ Chanel ก็ไซส์นี้อยู่แล้วนะคะ แต่แค่ว่าเขาหนากว่าทำให้มันจุของได้เยอะกว่า นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะทำเป็นหูสั้นเนี่ยเราก็ใช้ตัวเนี้ยตะขอเกี่ยวนะคะ เดี๋ยวทำให้ดู เราก็ เอาโซ่ตรงนี้มาเกี่ยวกับโซ่ตรงนี้ ค่ะ แล้วก็เกี่ยวด้วยตะขอ ตึ๊บตึ๊บ ให้มันเป็นแบบนี้เนี่ยโซ่สองอันเกี่ยวด้วยตะขอ มันก็จะเป็นแบบ กระเป๋าหูสั้น ไปเที่ยวไปงานได้เหมือนกันนะคะ เก๋มาก ใบนี้ราคาคืออยู่ประมาณ ไม่ถึง130,000นะคะ แต่ว่าใช้งานได้เหมือนมินิแปดทุกอย่างเลย แล้วก็แบบเป็นไอเทมที่ไม่โหลไม่ซ้ำเหมาะกับคนที่ต้องการความแบบชิคๆเก๋ๆนะคะ แล้วก็หนังของเขามีความทนทานทนไม้ทนมือนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่เอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆติดตามเพิ่มเติมได้ที่ IG koikoi_chosenbrand นะคะ ชื่อเหมือน YouTube อันนี้เลย หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @chanel_chosen ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ